ภาคที่8หน้าที่22เอตัมปิเชตวานะวชันติธีราตรูปะในอิติ อิติสัพตรูปะในคาถาปาทัสสะ คาถาปาทัสสะสามีสัมมันทะในอัตโถ ปันดิตาเสกตาในวชันติและคัจฉันติวชันติและคัจฉันติอายบทกตุวาจก เอตังก็ดีพันธนังก็ดีวิสนะของตัณหาโสตัง ตัณหาโสตังอวุตกรรมะในชินทิตวา ชินทิตวาปุพพกาลกิริยาในปหายะ อนะเปคิโนก็ดีนิราลยาก็ดี วิกติกตาในหุตวา หุตวาสมานะกาลกิริยาในปหายะ อระหัตตมัคเคนะ กรณะในปหายะ สัพพทุกขังอวุตกรรมะในปหายะ ปหายะปุพพกาลกิริยาในวชันติและ คัจฉันติ เอตังวิวริยะในพันธนัง พันธนังวิวรณะ อนาเปคิโนวิวริยะในนิราลยานิราลยา วิวรณะวชันติวิวริยะในคัจฉันติ คัจฉันติวิวรณะ อิติสัพสรูปะในอโถ อโถลิงกถะ เทศนาวสาเนกาละสตเมในปฏิตหิ เขมาสิกตาในปฏิตหิ ปฏิตหิอายบทกตุวาจก อระหัตเต อาธาระในปฏิตหิ เทศนาสิกตาในอโหสิอโหสิอายบทกตุวาจก อภิสัพอเปกถะเข้ากับมหาชนะสะ มหาชนะสะสัมปทานะในอโหสิ สาธิกาวิติกตาในอโหสิ สถาสิกตาในอาหะ อาหะอายบทกตุวาจก ราชานัง อากะทิตกรรมะในอาหะ มหาราชะอลปนะ ปัปพชิตุงก็ดีปรินิพพายิตุงก็ดีตุมัตตกตาในวัตติ วัตติอายบทกตุวาจก เขมายะอนะพิตกตาในปัปพชิตุงและ ปรินิพพายิตุง วาสองสัพพทะวิกัปปทะเข้ากับปัปพชิตุงและ ปรินิพพายิตุง อิติสัพอาการะในอาหะ ราชาเสกตาในอาหะอาหะอายบทกตุวาจก พันเต อาลปนะ ตุมเหเหตุกตาในปัปพาเชทะ ปัปพาเชทะอายบทเหตุกตุวาจก นางวิเศษนะของเขมัง เขมังการิตกรรมะในปภาเชทะอลังปฏิเสทะลิงคถะ ปรินิพาเนนะกรณะในอลัง อิติสัพอาการะในอาหะ สาวิสนะของเขมาเขมาเสกตาในอโหสิ อโหสิอายบทกตุวาจกปัปปจิตวาปุพพกาลกริยาในอโหสิ อัคคสาวิกาวิกฤกตาในอโหสิ อิติสัพสมาปนะ เขมาวัตถุสิกตาในนิติตัง นิติตัง กิตบทกตุวาจก ต่อไปก็เป็นเรื่องของ บุตรของเศรษฐีชื่อว่าอุคเสนะ อุคเสนะเศรษฐิปุตตวัตถุวุตกรรมะในวุจเต วุจเตอายบทกรรมวาจกมยาอนะพิตกตาในวุจเต สถาสิกตาในกเถสิกเถสิอายบทกตุวาจก มุญจะปุเรสรูปะในอิติ อิติสัพอาทยถะในอิมังธรรมเทศนัง อิมังวิเศษณะของธรรมเทศนังธรรมเทศนังวุตกรรมะในกเถสิ เวลุวเน วิสยาธาระในวิหารันโต วิหารันโตอภันตรกิยาของสถา อุคะเสนังอวุตกรรมะในอารัพะ อารัพะสมานกาลกิริยาในกเถสิ กิรสัพอนุสวรถะ ปัญจสตาวิเศษณะของนาตกา นาตกาเสกตาในละพันติ ละพันติอายบทกตุวาจก สังวัชเรก็ดี ชัมมาเสก็ดีลักษณะในสัมปเต สัมปเตลักษณะกิริยา วาสองสัพพทวิกัปปทะเข้ากับสังวัชเรและชัมมาเส ราชกหังสัมปาปุนิยกมะในคันตวา คันตวาปุพพกาลกิริยาในกัตตวา รัญโยสัมปทานะในกัตตวา สัตตหังอัจจันตะสังโยคะในกัตตวาสมัชชังอวุตกรรมะในกัตตวา กัตตวาปุพพกาลกิริยาในละพันติ พะหุงวิเศษณะของหิรัญยสุวรรณัง หิรัญยสุวรรณังอุตกรรมะในละพันติ ปริยันโต สยกตาในนัตถิ นัตถิอธิบทกตุวาจก อันตรันตเร อาธาระในอุกเขปะขีด อุกเขปะทายานังสามีสัมมันทะในปริยันโต มหาชโนสิกตาในโอโลเกสิโอโลเกสิอธิบทกตุวาจก มันจาทีสุ วิเศษณะของฐาเนสุ ฐาเนสุอุปสเลสิกาธระในทัตวา ทัตวาปุพพกาลกิริยาในโอโลเกสิ สมัชชังอวุตกรรมะในโอโลเกสิ หะถะ กาลสตมีใน นัจจติและคายติ เอกาวิเศษณะของลังคทีตา ลังคทีตาเสกตาในนัจจติและคายติ นัจจติและคายติอธิบทกตุวาจก วังสังสัมปาปุนิยกรรมะในอภิ รุหะ อภิรุหะ ปุพพกาลกิริยาในปริวัติตวา ตัสสะวิเศษณะของวังสสะ วังสสะสามีสัมมันทะในอุปริ อุปริอาทระในปริวัติตวา ปริวัติตวาปุพพกาลกิริยาในจังกมะมานา ตัสสะวิเศษณะของวังสสะ วังสสะสามีสัมมันทะในปริยันตี ปริยันติอาทระในจังกมะมานา อากาสีอุปสเลสิกาธระในจังกมะมานา จังกมะมานาอภันตรกิริยาของลังคทีตาเอวสัพอวทารณะเข้ากับจะ จะสองศัพท์ปทะสมุจจยถะเข้ากับ นัจจติและคายติ